สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาอาเพื่อนสุขุทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะผมก็บ่าวครลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องปีนภูเขาครับผม มาทำบ้านน้องเมกเนาะครับเนาะตามหาเห็ดบดครับได้ยินพี่น้องว่าเห็ดบดออกครับไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับว่าสิมีหรือบ่มีครับผมไปเลยครับ ป้าดพี่น้อง กำลังแตกครับผมป้าดสุดคอนปุดเลยครับผม ดอกบัวทันใหญ่เนาะครับเนาะหน่อยๆครับ นี่แหละครับเขาว่าขอนบินครับผม บ่าวครกับมาหาไกลนะครับมื้อนี้มาผู้เอือดครับผม มาทางผู้เอือดเนาะครับเนาะทางบ้านน้องเมกพี่ครับ อุ้ยครับดอกนี้ พวกเก็บแล้วครับผม มากับหนองไส้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ อุ้ยขนาดเลยครับผม เอาเริ่มเก็บดอกแรกเลยครับผม อ่ะ เก็บสวยๆงามๆเลยครับ
ที่ร้องมามเนาะ
อุ้ย พิษแต่ดอกบัวทันใหญ่เนาะครับเนาะ
งานครับ
ถ้าใหญ่นี่อุ้ยคักแห้งแล้วครับพี่น้อง
กำลังซ้ำเหรียญ
ขอนบินคุณวะ อุ้ย ถ้าใหญ่เบิดนี่เต็มตาและขอนเดียว
ครับ
ดอกกำลังพอแกงแซ่บๆหวานๆครับผม
กำลัง
เอาทาง
กำลังเป็นจีเนาะ
กำลังเป็นจี อุ้ยแต่ขนาดการรอคอยเข้ามาถึงแล้วครับ รอคอยมันหนีดนแล้ว
หมดฤดูกาลนะ
<laughs> หมดฤดูกาลเพิ่นละ มาผู้เอือดครับมื้อนี้มาทางน้องเมกเนาะ ผู้เอือดผู้หยัง ผู้บักเข้พุ่นเนาะ ตั้งตั้งมาสองมือมันดีๆเนาะ
แม่นครับ
ขามาฝั่งนี้เลย
เบิดแล้วเบิดแล้ว โอ้มันนี่ดอกงามเลย
อู้ดอกผู้ดีแกงหวานๆมื้อแรกนี่คิดว่ามานอนเฝ้าเลยเนาะ <laughs> เป็นบ่ทันใหญ่เด้
นอนเฝ้าแล้ว
มานอนเฝ้าก็บ่ได้เลยเฮ็ดแซ่บ อุ้ย ตามสอนหาดเลย
หวานขนาดนี้เนาะ
โอ้ยเห็ดใหม่ๆเนาะเห็ดน้ำหมอก อ่ะเดี๋ยวซอยเก็บอุ้ยมันจะเก็บ <laughs> ซอยกันซอยกันมันหลาย นี่ครับพี่น้อง อุ้ยนี่ครับคอนแหลกเข้ากับ เด็กแกงหนึ่งครับผมอุ้ยแต่ว่าพี่น้องตอนสอนขนาดนี้ครับเบิ้งเด้อบ่าวคอนใส่เบิ้ง โยนสุดคอนเลยครับพี่น้อง นี่ครับเขาว่าคอนบินครับผม อุ้ยตามสอนขนาดเลยครับ ดอกกำลังน้อยๆพี่น้อง มืออื่นอีกสิซ้ำเลี้ยนหายบ่จ๊ะครับ สิได้มานอนเฝ้าเนาะครับเบม ครับเป็นลุ้นการค้อนมาอีกครับ น้องค้อนนี่ก็บินขึ้นกันครับป้าติโทครับ ครับพี่น้องอุ้ยดอกบัทันใหญ่ครับพี่น้อง ค้อนบินขนาดเลยครับ ครับพี่น้องผลงานเก็บเห็ดมื้อนี้ครับ ดอกน้อยๆครับผมเห็ดบดกำลังเกิดใหม่ครับผมเอาบ่เท่าไหร่ครับผม หลายขนาดครับพี่น้องค้อนบินเลยครับ บรรยากาศทางป่าหาเห็ดครับผม คุณกับค้อนเห็ด เกิดหลายครับพี่น้องเกิดบุตุค้อนครับผม ค้อนบินเลยเนาะครับเนาะพี่เตาบ่ได้ครับผม มื้อนี้บ่าวค้อนก็ถือบ่ได้ลงคลิปยาวเด้อครับ ลงคลิปสั้นๆครับให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เพราะว่าเพิ่นเก็บบ่ทันได้เนาะครับเนาะ หลายครับพี่น้องมาเลยครับผม ใครที่มาเก็บก็มาเลยครับผม พอได้ครับค้อนบินเดี๋ยวนี้ก็ ซ้ำปากปิงเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ หลายคักอีหลีครับสุดยอดเลยครับมื้อนี้ มื้อแรงบ่าวค้อนว่าสิขึ้นมานอนเบิ่งครับครับถาลุ้นนำกันอีกครับ คลิปนี้ขอหยุดส่ำนี้แหละครับ เพราะว่า เพิ่นเก็บบ่ทันได้เนาะครับเนาะ ได้แกงอยู่ครับ บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเขามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานครับ ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะครับเนาะบ่าวคอนขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึงครับฝากไว้ยังไม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิร์ดสกูทุกคนครับ ซอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานเด้อครับผมบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจคลิปต่อไปครับคลิปหน้าคมลุงกันไหมครับบ่าวคอนไปใส่ครับ คลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ